ว่างานพระเชียงแสนนะสวยมากเป็นเศียรหนึ่งด้วย นี่เลยค่ะ จะมีทั้งหมดประมาณ 5 องค์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้านับอีกทีนึง อันนี้พาราไม่เกิน 1,000 บาท จะมีองค์ที่ 4 เท่าไหร่คะ เป็นพระอยู่ใดใช่ไหมคะ เท่าไหร่
แปด
8 5 8เหมือนกันเหรอ
แปดน่าจะแปด
ดูก่อน เดี๋ยวแม่ค้าสอบถามพาราสักครู่นะคะ กลัวแบบว่าแจ้งพาราลูกค้าไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวพาราแบบเกินกว่านั้นเนี่ยมันจะดูไม่ดีเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตสอบถามพาราให้นะคะ ว่าพาราโปโปหน้าไลน์เนี่ยได้พาราเท่าไหร่นะ สักครู่นะคะ เท่าไหร่คะ8เหรอ
เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวรอแม่ค้าเขาตอบสักครู่เนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ แม่ค้าจะมา present เป็นงานพระยุไรให้ลูกค้าฟังดีกว่า นะเนี่ยหนูขออนุญาตวางลงก่อนนะ จะมา present นะคะ เป็นงานพระยุไรนะคะ งานชิ้นนี้